ก็จะเป็นการ ทำน้ำยาแบบเข้มข้นนะคะ น้ำ 1 กะละมังนะคะ ประมาณ 10 ลิตรนะคะ ตรงนี้เราจะใช้น้ำยาเข้มข้น ซึ่งซื้อจากร้านเคมีภัณฑ์นะคะ ประมาณ 2 ฝาใหญ่ค่ะ 2 ฝาใหญ่ผสม ตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นหัวเชื้อในการที่จะแจกชาวบ้านได้อีก พอเราประกาศเสียงตามสายนะคะ ชาวบ้าน ที่มีก็เขาก็จะเอาขวด ที่เป็นอย่างเช่นขวดลิตรหรือขวดอะไรก็มาเติมตรงเนี้ยผสมให้ไปอีก และชาวบ้านที่ได้นะคะเขาก็จะเอาน้ำยาตัวเนี้ยที่ผสมเข้มข้น เวลาจะเอาไปใช้ก็คือ สองฝาโค้กนะคะ สองฝาโค้ก สามารถไปผสมนะคะกับน้ำได้อีกประมาณ น้ำประมาณหนึ่งถังนะคะ ประมาณเชื้อนะคะ แบบเข้มข้นนะคะ ซึ่งทางหมู่บ้านป่าสักน้อยได้ทำเป็นประจำ ตั้งแต่เดือน เมษายน 2563 จนถึงปัจจุบันได้ทำแจกชาวบ้านนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ย น้ำยาถังนี้นะคะ ถังละ 3,800 บาท ซึ่งมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับเดฟตอลหรือดีกว่า ตัวนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อแบบเข้มข้นนะคะ ถ้าซื้อร้านเคมีภัณฑ์ประมาณถังละ 3,800 บาทนะ แล้วเราเอามาผสมโดยการที่จะใช้น้ำตัวนี้นะคะ ประมาณ 15 ลิตร ผสมกับฝานะคะ ซึ่งฝาตัวนี้ก็ประมาณฝาใหญ่นี่นะคะ ฝาตัวนี้ฝาผสมน้ำลงไปนะคะ จากนั้นน้ำตัวนี้ที่ได้ พอชาวบ้านมารับ แต่ละคนจะเอาขวดมาเอง ก็จะเอาขวดกลับไปที่บ้าน พอได้น้ำยาขวดนะคะ ประมาณ ขอฝานี่กำค่ะ
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นน้ำยาเข้มข้นที่เราผสมแล้วนะคะ วิธีการเอาไปใช้ก็คือ เราก็แค่นะคะ ใช้น้ำยาตัวเนี้ยที่ผสมจากน้ำตัวนี้นะคะ กลับไปใช้ที่บ้าน ใส่ประมาณสองฝา เนี่ยค่ะ สองฝาเล็กนี่นะคะ กับน้ำหนึ่งถังประมาณ 10 ลิตรนะคะ ซึ่งถือว่าเข้มข้นมาก จากนั้นสามารถเอานำไปซักผ้าได้นะคะ สามารถนำมาไปล้างรถได้ หรือแม้กระทั่งเอาชุบน้ำยาต่างๆ เช็ดบ้านเรือน โซฟา เก้าอี้ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเอาผสมล้างห้องน้ำได้ค่ะ ตัวนี้มีคุณสมบัติเข้มข้น สามารถฆ่าเชื้อได้ 100% ค่ะ คือคุณสมบัติเทียบเท่าได้กับเดปตอนและที่สำคัญก็คือชาวบ้าน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นน้ำยาตัวเดียวกับที่เราใช้พ่นถนนด้วย แต่ที่พ่นถนนจะเข้มข้นกว่า แต่ถ้าเกิดใช้ตามบ้านเรือนก็จะใช้แบบเจือจางกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่ปริมาณที่มากเกินไป ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีค่ะ ข้อดีคือเข้มข้น แต่ข้อเสียบางคนที่มีอาการแพ้ก็จะเป็นแพ้ผื่นแดงนะคะและที่สำคัญก็คือมันจะเปลืองค่ะ ใช้ในปริมาณที่พอดีและที่เหมาะสม เพื่อความปลอดภัยของทางราษฎรในหมู่บ้าน แล้วก็ทางทรัพย์สิน แล้วก็ทางส่วนต่างๆด้วยค่ะ ในการทำทุกครั้งเนี่ยทางหมู่บ้านป่าสักน้อย ด้วยความสามัคคีและร่วมมือร่วมใจ เราไม่เคยใช้งบจากทางรัฐบาลหรือทางหน่วยงานราชการใด ๆ ค่ะ เราใช้งบประมาณจากทางหมู่บ้านเอง ซึ่งจากการบริจาคคนละ 10 บาท 20 บาท 100 200 500 1,000 บาท แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะก็ได้เงินอยู่ประมาณเกือบ 20,000 บาท ในการที่จะจัดซื้อน้ำยาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ป้องกัน ซึ่งเราทำตั้งแต่ปี 2563 ตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ
ให้ไปรับขวดเลยครับ